สวัสดีครับ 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 สวัสดีอีกครั้ง วันนี้วันที่ 11 พรุ่งนี้เป็นวันแม่เนาะ มาพบกันอีกแล้ว มาพบกับนิวอีกแล้วนะครับ วันนี้พามากินตำเมี่ยง อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ ต่อนปลาแดกหลายๆ แม่ ต่อนปลาร้าแบบ นี่ให้ดูต่อนปลาร้านี่ นี่ อันนี้ไม่รู้ว่าต่อนปลาร้าอะไรเด้นี่ นี่เห็นบ่ ปลาแดก เห็นต่อนปลาแดกบ่ ปลาแดกเด้อนี่ เด้อนี่ เห็นบ่ นี่ นี่ ต่อนปลาแดกอยู่นี่นะครับเนี่ย นี่เลย เวลากินก็คุ้ย คุ้ยอย่างนี้แหละ คุ้ยอย่างซี่ อันนี้มะเดื่อ กินนี้โป๊ะโป๊ะในปากเลยนะ มันฝาดๆ อันนี้มันจะฝาดๆ กินกับตำเมี่ยงอร่อยมาก ตำเมี่ยงส่วนมากเนี่ยจะมีเป็นตะไคร้ ตำตะไคร้นะครับ ตำตะไคร้ใส่พริกใส่ บางคนเขาใส่ข่าด้วยนะ จะออกรสฝาดๆ อันนี้คือหมากเดื่อเด้อ หมากเดื่อ แซ่บเด้อ อันนี้เขาเอาไว้กินกับตำเมี่ยง แซ่บแซ่บแซ่บระเบ้อ อร่อย ตามด้วยโค้ก ปลาร้านี่มันต้องฉีกเป็นต่อนกินนะ ปลาร้ามีกี่ต่อนเนี่ย มันมีต่อนเดียวเนี่ย ผมบอกให้เขาเอาใส่ในถุงหลายๆ ต่อนหน่อย เขาจะมีสูตรตำเมี่ยง ปลาร้าดิบกับปลาร้าสุกนะครับ นาคูกาฬสินธุ์เนี่ย ข้ามฝั่งภูพานไปก็ถึงแล้ว นี่ วันนี้เราจะมาฉีกต่อนปลาร้ากันเนี่ย โอ้ย แบบ ดูดิ ดูดิ อันนี้ไม่รู้ปลาร้าอะไรเนี่ย เห็นปะ นี่เด้อ ฟึบ ฟึบ นี่ อันนี้เป็นปลาร้าดิบนะ แซ่บ ปลาร้าดิบ ตำเมี่ยงนาคูนะครับ กาฬสินธุ์ อันนี้เป็นตำตะไคร้นะ ตะไคร้ คล้ายๆ ตำแจ่ว อันนี้มะเขือ มะเขือเปราะ เขาบอกเวลากินตำเมี่ยงห้ามกินกับน้ำเปล่า บ่ซั้นขี้สิไหล ขี้เหี้ย ว่าซั่น <laughs> นี่ นี่ อันนี้ต่อนปลาร้าด้วยเนี่ย ไม่รู้ปลาร้าปลาอะไรเนี่ย ปลาดิบอย่างเงี้ย ก็สั่งเป็นตำเมี่ยงปลาร้าดิบ เมนูแบบเด็ดมากวันนี้ เผ็ดๆ เลย กินไปคุยไปนะครับ เห็นหน้าผมไหม หน้าผมมันเริ่มเหงื่อออกแล้ว หน้าก็เหงื่อเริ่มออกแล้ว สั่งจองกันได้นะครับ อยู่ได้หลายวันมาก ตำเมี่ยงเนี่ย ก็เหมือนตำแบบตำน้ำพริกนี่แหละ อยู่ได้ประมาณอุณหภูมิข้างนอกประมาณ 3 ถึง 5 วันนะ ถ้าฟรีซส่งเนี่ย ฟรีซส่งอยู่ได้ประมาณ โอ้ นานอยู่นะครับ นานอยู่พอสมควรอยู่ แจ่วปลาแดกเจ้านี้แบบถือว่าสุดมาก โอ้ ต้องตบท้ายด้วยโค้กนะเนี่ย ไม่ตบท้ายด้วยโค้กนี่ไม่ได้ ถือว่าเผ็ดนะ เผ็ดมาก เผ็ดแบบว่ามันเผ็ดตะไคร้อะ เผ็ดร้อนท้องอะไรเงี้ย เนี่ย อันนี้ใครไม่เคยกินต้องลองนะ ผมตั้งแต่จำความได้นี่ เกิดมาก็ พอตอนที่จำความได้ก็คือจะกินใน แม่จะตำเมี่ยง ตำตะไคร้เนี่ย ใส่ปลาร้า ใส่พริกปลาร้าอะไรเงี้ย ตำให้กินนะครับ ชอบกินประมาณช่วงเที่ยงๆ อะไรเงี้ย เมื่อคืนไปเล่นดนตรีมาที่นครพนม เล่น 2 วันนะครับ อังคารกับพุธ พฤหัสไม่ได้เล่น ศุกร์เสาร์อยู่ที่สกลนคร ร้านเพิ่งเปิดใหม่ลูกค้าเงียบๆ แต่ก็โอเคนะ ลูกค้าเรื่อยๆ ทั้งวัน เขาเปิดทั้งวัน 11 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน แตงกวา อันนี้ผักอีหยัง ผักอีเลิศบ้านเฮาแหม กินกับผักอีเลิศนะครับ ผมไม่รู้เขาเรียกใบอะไรนะเนี่ย เผ็ด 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 อร่อย อร่อย นี่ อันนี้ถั่วนะครับ ถั่ว นี่ อันนี้เป็นเมี่ยงปลาร้าเด้อ ตำใส่ตะไคร้ หรือเรียกเมี่ยงตะไคร้ตำใส่ปลาร้าก็ได้ ทั้งสองอย่างเลย สุดยอด แบบนี้เลย